อยากฟังเรื่อง แม่เรือนชื่อเวเทหิกา อืม อ่าฟังใหม่ก็ได้ <laughs> หน่อยหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว ที่พระนครสาวัตถีนี่แหละ มีแม่เรือนคนหนึ่งชื่อว่าเวเทหิกา ภิกขุทั้งหลาย เกียรติศัพท์อันงามของแม่เรือนชื่อว่าเวเทหิกาขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า แม่เรือนชื่อว่าเวเทหิกาเป็นคนสงบเสงี่ยมอ่อนโยนเรียบร้อย ภิกขุทั้งหลาย ก็แม่เรือนเวเทหิกามีทาสีชื่อกาลี เป็นคนขยันไม่เกียจคร้านจัดการงานดี ต่อมา นางกาลีได้คิดอย่างนี้ว่า เกียรติศัพท์อันงามของนายหญิงของเรา ขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า แม่เรือนชื่อว่าเวเทหิกาเป็นคนสงบเสงี่ยมอ่อนโยนเรียบร้อยดังนี้ นายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธที่มีอยู่ใน ภายใน ให้ปรากฏ หรือไม่มีความโกรธอยู่เลย หรือว่านายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธที่มีอยู่ภายใน ให้ปรากฏ ก็เพราะเราจัดการงานทั้งหลายเรียบร้อยดี ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ อย่ากระนั้นเลย จำเราจะต้องทดลองนายหญิงดู วันรุ่งขึ้น นางกาลีทาสีก็แซงลุกขึ้นสาย ภิกขุทั้งหลาย ฝ่ายแม่เรือนเวเทหิกา ก็ได้ตวาดนางกาลีทาสีขึ้นว่า เฮ้ย อีคนใช้กาลี นางกาลีจึงขานรับว่า อะไรเจ้าขา เวเทหิกาบอกว่าเฮ้ย เอ็งเป็นอะไรจึงลุกจนสาย กาลีตอบว่า ไม่เป็นอะไรดอกเจ้าค่ะ นางจึงกล่าวอีกว่า อีคนชั่วร้าย ก็เมื่อไม่เป็นอะไร ทำไมเอ็งลุกขึ้นจนสายดังนี้แล้ว โกรธขัดใจทำหน้าบึ้ง ภิกขุทั้งหลาย ทีนั้นนางกาลีทาสีจึงคิดว่า นายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธที่มีอยู่ในภายในให้ปรากฏเท่านั้น ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ ที่ไม่ทำความโกรธที่มีอยู่ในภายในให้ปรากฏ ก็เพราะเราจัดการงานทั้งหลายเรียบร้อยดี ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ อย่ากระนั้นเลย เราจะต้องทดลองนายหญิงให้ยิ่งขึ้นไป ภิกขุทั้งหลาย ถัดจากวันนั้นมา นางกาลีทาสี จึงลุกขึ้นสายกว่านั้นอีก ครั้งนั้น แม่เรือนเวเทหิกา ก็ตวาดนางกาลีทาสีอีกว่า เฮ้ย อีคนใช้กาลี อะไรเล่าเจ้าข้า อีคนใช้เองเป็นอะไรจึงนอนตื่นสาย ไม่เป็นอะไรดอกเจ้าค่ะ นางจึงกล่าวอีกว่า เฮ้ย อีคนชั่วร้าย ก็เมื่อไม่เป็นอะไร ทำไมเองจึงนอนตื่นสายเล่า ดังนี้แล้ว โกรธขัดใจ แผดเสียงด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ภิกขุทั้งหลาย ทีนั้น นางกาลีทาสี จึงคิดดังนี้ว่า นายหญิงของเรา ไม่ทำความโกรธที่มีอยู่ในภายใน ให้ปรากฏเท่านั้น ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ ที่ไม่ทำความโกรธ ที่มีอยู่ในภายในให้ปรากฏ ก็เพราะเราจัดการงานทั้งหลายให้เรียบร้อย ไม่ใช่ไม่มีความโกรธ อย่ากระนั้นเลย เราจะต้องทดลองให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย แต่นั้นมานางกาลีทาสี ก็ลุกขึ้นสายกว่าทุกวัน ครั้งนั้น แม่เรือนเวเทหิกาผู้นาย ก็ร้องด่าตวาดนางกาลีทาสี อีกาลีตัวร้าย อะไรเล่าเจ้าข้า อีคนใช้เองเป็นอะไรจึงตื่นสายนักเล่า ไม่เป็นอะไรดอกเจ้าข้า นางจึงกล่าวอีกว่า เฮ้ย อีชาติชั่ว ก็ไม่เป็นอะไร ทำไมจึงนอนตื่นสายนักเล่า ดังนี้แล้ว โกรธจัด จึงคว้าลิ่มประตูปาศีรษะ ปากก็ว่า กูจะทำลายหัวมึง ภิกขุทั้งหลาย คราวนั้น นางกาลีทาสีมีศีรษะแตก โลหิตไหลโสมจึงเที่ยวโพธนา ให้ชาวบ้านใกล้เคียงทราบว่า คุณแม่คุณพ่อทั้งหลาย เชิญดูการกระทำของคนสงบเสงี่ยม อ่อนโยน เรียบร้อยเอาเถิด ทำไมจึงทำแก่ทาสีคนเดียวอย่างนี้เล่า เพราะโกรธเคืองว่านอนตื่นสาย จึงคว้าลิ่มประตูปาเอาศีรษะ ปากก็ว่า กูจะทำลายหัวมึง ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายแต่นั้นมา เกียรติศัพท์อันชั่วของแม่เรือนเวเทหิกา ก็ขจรไปอย่างนี้ว่า แม่เรือนเวเทหิกาเป็นคนดุร้าย ไม่อ่อนโยน ไม่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ก็ฉะนั้น เป็นคนสงบเสงี่ยมจัด เป็นคนอ่อนโยนจัด เป็นคนเรียบร้อยจัด ก็ได้เพียงเวลาชั่วที่เขา ยังไม่ได้กระทบ ด้วยคำอันไม่เป็นที่พอใจเท่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ก็เมื่อใด เธอกระทบถ้อยคำ อันไม่เป็นที่พอใจเข้า ก็ยังเป็นคนสงบเสงี่ยมอ่อนโยนเรียบร้อยอยู่ได้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละ ควรถือว่า เธอ เป็นคนสงบเสงี่ยมเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนเรียบร้อยจริง ภิกขุทั้งหลาย เราไม่เรียกภิกขุรูปที่เป็นคนว่าง่าย ถึงความเป็นคนว่าง่าย เพราะเหตุได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารว่า เป็นคนว่าง่ายเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะภิกขุรูปนั้น เมื่อไม่ได้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารนั้น ก็จะไม่เป็นคนว่าง่าย จะไม่ถึงความเป็นคนว่าง่ายภิกขุทั้งหลาย อันหนึ่งภิกขุรูปใดแล มาสักการะเคารพนับถือ นอบน้อมพระธรรมอยู่ เป็นคนว่าง่ายถึงความเป็นคนว่าง่าย เราเรียกภิกขุรูปนั้นว่าเป็นคนว่าง่าย ดังนี้ เพราะฉะนั้นแหละ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเป็นผู้สักการะเคารพนอบน้อมพระธรรม จักเป็นผู้ว่าง่าย จักถึงความเป็นคนว่าง่ายดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ทางแห่งถ้อยคำ ที่บุคคล จะพึงกล่าวกับท่านมีอยู่ห้าประการ ห้าประการคือ กล่าวโดยการอันสมควรหรือไม่สมควร กล่าวด้วยเรื่องจริงหรือไม่จริง กล่าวด้วยคำอ่อนหวานหรือคำหยาบคาย กล่าวด้วยคำประกอบด้วยประโยชน์หรือไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายในกล่าว ภิกขุทั้งหลาย เมื่อผู้อื่นจะกล่าวโดยการอันสมควร หรือไม่สมควรก็ตาม จะกล่าวด้วยเรื่องจริง หรือเรื่องไม่จริงก็ตาม จะกล่าวด้วยถ้อยคำอ่อนหวานหรือหยาบคายก็ตาม จะกล่าวถ้อยคำประกอบด้วยประโยชน์หรือไม่ประกอบด้วยประโยชน์ก็ตาม จะมีจิตเมตตาหรือโทสะในภายในก็ตาม ภิกขุทั้งหลาย แม้ข้อนั้นพวกเธอพึงทำศึกษาอย่างนี้ว่า จิต จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่เปล่งวาจาชั่วหยาบ เราจักอนุเคราะห์ด้วยสิ่งอันประเสริฐ สิ่งอันเป็นประโยชน์ เราจักมีเมตตาไม่มีโทสะในภายใน เรายิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาท ไปตลอดโลกทุกทิศทาง ซึ่งเป็นอารมณ์ของจิตนั้น ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงศึกษาด้วยอาการ ดังที่กล่าวมานี้แล